โรคไข้ไทฟอยด์
ไก่เอ้ย ตามน้องมากินข้าวไปลูก
จ้าแม่
กอย่าแม่เรียกกินข้าว กอย่าแม่เรียกกินข้าว วิตัวร้อนมากอะ
พี่กุ๊กไก่ฉันปวดท้องฉันเบื่ออาหารด้วย
แม่ น้องเป็นอะไรก็ไม่รู้ตัวร้อนตัวสั่นด้วย
โอ้ยมันไม่ใช่ มันไปโดนผีป่านี้ มันเพิ่งไปเขาค่ายลูกเสือมานั่น มันไปโดนผีตัวไหนมาหรือเปล่า พามันไปหาแม่หมอท้ายหมู่บ้านนั่น
อ้าวเป็นอะไรกันมาเหรอพวกเอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นไรนี่เฮ้ย เฮ้ยหมอช่วยด้วยแม่หมอ
ไอพี่ป่าตัวนี้ท่าทางจะดิเยอะนะมันต้องเจอกระบองโลหะของข้า นะโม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 นิ้วหนี โอ้โห เฮ้อ
แม่ฉันว่าพาน้องไปโรงพยาบาลดีกว่าไหม ผีไม่น่าเข้าหรอก
อู้น้องพาน้องไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลไป หาหมอไปเร็ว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  หมอลูกฉันเป็นอะไรก็ไม่รู้หมอหมอ
เดี๋ยวเชิญคนไข้วัดไข้วัดความดันก่อนเข้าพบคุณหมอนะคะ น้องมีไข้สูงมากเลยนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวรอพบหมอนะคะ เดี๋ยวตอนนี้พยาบาลจะเช็ดตัวเพื่อลดไข้ให้นะคะ
เชิญผู้ปกครองเด็กหญิงกอย่าซักประวัติด้วยค่ะ คุณแม่น้องกอย่าคะไม่ทราบว่าน้องเป็นไข้มากี่วันแล้วคะ
เป็นมาหนึ่งวันแล้วจ้ะมันตัวร้อนแล้วก็ไข้หลังจากกลับมาจากลูกเอยเขาค่ายลูกเสือจ้ะ
แล้วน้องมีอาการอะไรบ้างคะ
มันบอกฉันว่ามันเป็นไข้ตัวร้อนนะหมอฉันจับหัวมันดูก่อนแล้วมันก็ปวดท้องผื่นมันเต็มตัวเลยนี่
เรียบร้อยแล้วค่ะคุณแม่เดี๋ยวเชิญคุณแม่ออกไปรอด้านนอกได้เลยนะคะ
ขอบคุณนะคะ คุณพยาบาลรบกวนคุณพยาบาลนะคะ เก็บตัวอย่างเลือดไปที่ห้องแลบให้ด้วยนะคะ แล้วก็หมอขอผลภายใน 30 นาทีนะคะ
ได้ค่ะคุณหมอ
แม่หนูกลัวหมอ
นี่เอาตุ๊กตามาให้นี่เอาจะได้หายกลัวหมอลูก ดีนะเอ้ย
คนไข้เป็นไงบ้างคะ โอเคค่ะ หมอรบกวนคนไข้ ลุกขึ้นสักครู่นะคะ คุณแม่คะประคองน้องหน่อยค่ะ ค่ะเดี๋ยวหมอจะทำการตรวจคนไข้นะคะ เดี๋ยวให้คนไข้หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆนะคะ โอเคค่ะดีค่ะ ค่ะเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเราผลตรวจนะคะ
ผลเลือดค่ะคุณหมอ
ขอบคุณค่ะคุณพยาบาลรบกวนคุณพยาบาลนะคะเรียกญาติคนไข้เข้ามาพบหมอด้วยนะคะ
ได้ค่ะคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเชิญญาติเด็กหญิงกอย่าเข้าพบคุณหมอด้านนี้เลยค่ะ
หมอไปดูไปหาหมอกัน
ค่ะคุณแม่คะหมอได้ทำการสั่งเจาะเลือดนะคะคนไข้ไปพบว่าน้องมีการติดเชื้อแบคทีเรีย Salmonella Typhi นะคะซึ่งก็จะทำให้น้องเนี่ยมีอาการอ่อนเพลียปวดหัวปวดท้องนะคะเบื่ออาหารท้องเสียหรือว่าท้องผูกอาเจียนหรือว่าคลื่นไส้นะคะน้องก็อาจจะมีผื่นขึ้นตามผิวหนังค่ะแล้วก็อาจจะมีปวดกล้ามเนื้อข้อต่อต่างๆด้วยนะคะซึ่งอาการทั้งหมดที่หมอกล่าวมาเนี่ยก็คือโรคไข้ไทฟอยด์ค่ะ
แล้วจะทำยังไงคะคุณหมอให้ลูกฉันน่ะมันดีขึ้น
หมอนะคะก็จะจัดยาฆ่าเชื้อให้นะคะแล้วก็ให้น้องทานอย่างต่อเนื่องนะคะคุณแม่และน้องก็จะต้องอาจจะต้องนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลด้วยค่ะเพื่อติดตามดูอาการนะคะ ค่ะในการรักษาต่อไปนะคะหมอก็จะสั่งให้คุณพยาบาลนะคะทำการให้น้ำเกลือนะคะแล้วก็ให้น้องทานเกลือแร่นะคะเพื่อป้องกันการขาดน้ำค่ะระหว่างนี้นะคะก็ให้น้องพักผ่อนเยอะๆนะคะคุณแม่
ขอบคุณค่ะคุณหมอ
ขอบคุณค่ะ
โรคไข้ไทฟอยด์ Typhoid fever เป็นโรคติดเชื้อที่เกิดจากแบคทีเรีย Salmonella enterica serotype Typhi โดยมักมีอาการดังนี้ วิธีการรักษา
การใช้ยาปฏิชีวนะ Antibiotics ตัวอย่างยา ไซโปรฟลอกซาซิน อะซิโทรไมซิน เซฟไตรอะโซน เป็นต้น การควบคุมไข้ ใช้ยาลดไข้ เช่น พาราเซตามอล เพื่อบรรเทาอาการไข้สูง
การป้องกันการติดเชื้อไข้ไทฟอยด์ ล้างมือบ่อยๆ รับประทานอาหารที่ปรุงสุกและน้ำดื่มสะอาด ฉีดวัคซีน หลีกเลี่ยงสัมผัสกับผู้ป่วย